กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เปิดรับสมัครพนักงานราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่ง นักร้อง นักแสดง จำนวน เจ็ด อัตรา คุณสมบัติผู้สมัคร มีอายุ สิบแปด ถึง สามสิบ ปี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือเทียบเท่าขึ้นไป มีความสามารถในการแสดง ร้อง เต้น เล่นดนตรี สมัครทางออนไลน์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แฟนเพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หรือติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า แปด สาม เจ็ด เชิญชวนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจกับพวกเรา กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ